วันนี้จะพาไปร้านหนึ่งเป็นซุ้มลับ มันเมาไหมอันเนี้ย
เมาค่ะ
แหมแล้วคนบอกกลัวไม่เมา
อร่อย
เอานะ กูไม่ได้กลับแน่พรุ่งนี้ เธอวันนี้ฉันอยู่เชียงใหม่แล้วจะจะบอกว่าปรากฏการณ์ของ เอม เนี่ยไม่ใช่เป็นคนราชบุรีทุกคนรู้หมดว่า เอม มันเกิดจากเชียงใหม่แต่วันนี้ที่จะพาไปกลับมารันวงการแดกเหล้า แดกเหล้าจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่ทำงานไปแล้วก็แดกเหล้าไปวันนี้จะพาไปร้านหนึ่งเป็นซุ้มลับ คนเชียงใหม่อาจจะเคยเห็นเนาะใช่ปะอ่ะอาจจะเคยเห็นแต่มึงไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยทำไมถึงเรียกว่าซุ้มลับแล้วเหมาะกับการเผาหัวก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปฌาปนกิจข้างในเดี๋ยวจะพาไปดูจ้ะวันนี้ฉันมาเองเป็น feel แบบเที่ยวคนเดียวแบบอกหักอะไรเงี้ยก็จะไปหาคนนำใจข้างในไงเข้าใจปะ อยู่หลาวเดี๋ยวเจอกันอยู่หลาวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรถชนไป จะบอกว่าตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วมึงมันคุ้นหน้าคุ้นตาแต่กลัวจะเรียกว่าที่เนี่ยคือซุ้มลับเพราะว่าเราเดินตรงเข้ามาในในท่าช้างใช่ไหมถ้าสมมติเราเดินเข้ามาแล้วเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราเข้าไปฌาปนกิจเลยแต่อันนี้เราเดินตรงมาเพื่อเผาแค่หัวก่อนอันนี้เขาชื่อว่าบาร์นิยมมึงเดินตรงมามึงจะเห็นมันจะเด่นเลยมันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีบาร์เทนเดอร์ใส่ที่คาดผมถ้าวันไหนบาร์เทนเดอร์ไม่ใส่ที่คาดผมแสดงว่าเป็นบาร์เทนเดอร์ตัวปลอมเวลากูมาเนี่ยก็จะมีลูกหลาวคอยสั่งว่าเออพี่เอ็มกินตัวนี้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 ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูเลยแต่ละสูตรเขาทำยังไงกินยังไงสูตรแรกเขาเรียกว่า
เหล้าป๊อก
เหล้าป๊อกมีอะไรบ้างส่วนผสม
มีส่วนของนิยมไทย
อ่านิยมไทย
ก็มีสไปซ์แล้วก็มีมะนาวแล้วก็มี
อ่ะ มะนาวมะนาวคือคล้ายๆมะนาวไหม
มะนาวค่ะมะนาว
อ๋อมะนาวนะคนสั่งเยอะป่ะที่เนี่ย
เยอะค่ะ
จริงเหรอผู้หญิงผู้ชายสั่งเยอะ
รวมๆกันมาหมด
มันเมาไหมอันเนี้ย
เมาค่ะ
แหมแล้วคนบอกกลัวไม่เมาอ่าอันนี้เขาเรียกว่านิยมป๊อกกูไม่เคยได้เรียกชื่อเลยมาถึงอ่ะสองทีกูไปแล้วไม่ได้ไปข้างในนะไปข้างนอกอ้วกเลยอันนี้สำหรับใครที่เป็นแข่งก็ต้องมาเจอกันหน่อย อันนี้เราไม่ถือว่าเป็นรีวิวเล่านะถูกปะเราเป็นแค่กิจกรรมเฉยๆหลายๆคนอาจจะแบบดราม่าพี่เอ็มเอยแบบรีวิวเล่าอีกแล้วเด็กๆดูเยอะนะเด็กๆไปทางการบ้านค่ะ ไม่ต้องดูเอาสิลูกนั่น นี่ อันนี้คือป๊อกหนึ่งถาดจะได้กี่อันอะ
สี่อันค่ะ
สี่อันกินคนเดียวเลยเหรอสี่อันอะหนูกับพี่คนละช็อตไปแล้วดวลกันไปเลย แล้วก็ปิดไฟซะ
ค่ะ
กลับบ้าน อันนี้คือป๊อกแล้วเอามาเราขอป๊อกเองได้ไหมอ่ะเอามาเอามาสิเอามาสิเอานะ
ก็ปอกเลยค่ะ
หนึ่งสอง
นั่นแหละค่ะแล้วก็กินเลย
กินเลยเหรอ
กินเลยค่ะอร่อย
มันร้อนนั่นแหละตรงนี้ร้อนไล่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 ลงมาหลายๆคนอาจจะแบบ เอ เอ็ม มันเวอร์เหล้าป๊อกมันจะแรงกันสักขนาดไหนเชียวเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเหล้าป๊อกเอามา หยิบมาลุก อันเนี้ยเหล้าป๊อกเดี๋ยวเจอคนชื่อตอกแตกกูบอกแค่นี้ อีแท็กเลยเร็วอีแท็กเอาเลยเอาเลยอีแท็กเอาเลยไปเลยฮึบ เฉยเฉย เจอ อยากเห็นอีเจนป๊อกไหมล่ะแป๊บเดียวสองซะ เจนเลยเจนเจน เออแก้วแรกเป็นอย่างนี้ทุกตัว กูก็เคยทำท่านนี้แดกเสร็จแล้วยิ้มอ่ะประมาณสองช็อตไปแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
มันมีความยังไงเปรี้ยว
เปรี้ยว
ก็ใส่แต่มะนาวไม่เปรี้ยวได้ยังไงอย่าบอก เปรี้ยวซ่าเหรอไหนๆก็มาเชียงใหม่แล้วให้เจนพูดความลับถึงของอีแท็กเลยตอนนี้แท็กมีครบอยู่ทั้งหมดกี่คน
บ้านแตกแน่เลยนะ
อุ้ยเชียงใหม่มันแคบเหรอแต่อีแท็กกว้าง หมายถึง เราสามารถบอกได้ป่ะว่าขอเยอะๆหรือขอน้อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้าลูกค้าบางก็จะขอเพียวเลย
เพียวเลยไม่ต้องป๊อก
ค่ะ
อันนั้นไม่ได้ป๊อกอันนี้นะอีป๊อกอย่างนี้เลยทั้งนั้นน่ะเมืองอันนี้สูตรเมื่อกี้คือเรียกว่านิยมป๊อกแล้วสูตรที่สองอันนี้เขาก็จะมีอันนี้นี่แบบนี้แต่อันนี้จะเป็นแบบเด็กอนุบาลเขาแดกกันก็จะมีน้ำฟงฟิงหนึ่งสไปซ์สองน้ำแข็งแล้วก็มะนาวแล้วก็เกลือสูตรเนี้ยมันจะกลายเป็นแบบ หนูเพิ่งหัดแดกแล้วเหรอลูกนึกออกปะแต่ถ้าจะเป็นสูตรต่อไปเรียกว่าสูตรเอมนิยมมึงเดินมาบอกเขาได้เลยว่าขอเอมนิยมสูตรกูมีดังนี้ค่ะเราสั่งเขามาบอกเขาเขาก็จะมีอันนี้มาให้เบียร์หนึ่งแก้วอันนี้ไม่มียี่ห้อนะอีจับกูไม่ได้นะน้ำอัดลมสีดำนิยมไทยหนึ่งวิธีการใส่นะจ๊ะลูกเราก็สับก่อนถ้าเกาหลีเขาจะมีวิธีใช่ไหมแต่เราคนไทยเราสับงี้พอป๊อกไม่สวยตรงไหนทำให้เขาได้ยินเลยผู้ชายแล้วก็ปึ๊บงี้ ใส่ลงไป กินดี มันต้องชูวัตถุดิบพอเชฟป้อมบอกมึงนึกออกปะต้องสั่งไปอย่างงี้ โอ๊ยกูจำได้เลยอ่ะกูกินหมดอันนี้แล้วกูวีรกรรมคืออะไรอ่ะมึงเคยมาเที่ยวสองทุ่มแล้วสี่ทุ่มจำอะไรไม่ได้ปะล่ะอันนี้เอมนิยมจำไว้มีอะไรบ้างส่วนผสมนิยมไทยหนึ่งมะนาวได้ไหมมีมะนาวนิดๆไหมมันต้องมีมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวของเรานี่นิดเดียวนะมันจะเปรี้ยวเกินนะ อ่ะพอมีเกลือนิดๆไหมเกลือให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่ะโอเคแล้ววิธีการกินเราใช้อันนี้ คน สีอะนึกออกปะสีอะ เอานะ กูไม่ได้กลับแน่พวกนี้ มันกินง่ายจริงๆนะมึงคนเชียงใหม่เราต้องยอมรับเขาเรื่องหนึ่งวิธีการ mix อะไรอย่างเงี้ยกูจะบอกว่า MasterChef ซีซั่นหน้าภาคอื่นไม่ต้องไปเชียงใหม่ไปอย่างเดียวแล้วทำกับข้าวเป็นเหล้าทั้งหมดเพราะมันรสชาติมันจะแบบกินง่ายเดี๋ยวไปเจนกับแท็กเหมือนเดิม อ่ะหนูลองกินสูตรพี่อ่ะอร่อยป่ะหนูลองกินดูเอมนิยมนะจำไปด้วยนะ อร่อยไหม อร่อยกว่าที่ตัวเองชงป่ะอ่ะออกมากูเข้าไปทำเอง ข้างหลังนี้ดีกว่ามามานี่มาตัวสักลายก็รักใครเป็นมาลุกมาสักที อร่อยไหม เอ้ยอันเนี้ยเรากินแค่เนี้ยเราว่าอร่อยจริงๆพี่อร่อยกว่านี้ ลองกินไหมล่ะอ่ะกล้องมา <laughs> มาแล้วค่ะคุณลูกค้าคนละหนึ่งค่ะรักษาเก็บอาการด้วยนะหน้ายาแย่นะไม่สวยนะกูบอกไว้ก่อน อร่อยไหม
อร่อย มันกินง่ายอยู่นะ
ถ้าพรุ่งนี้ลูกค้าหน้าเทานะ
<laughs> อันนี้ก็ไปช่างแต่งหน้าพวกนี้ลูกค้ามึงทารองพื้นมาก่อนเดี๋ยวตาเดี๋ยวอีกก่อนเติมให้มาไม่งั้นเขียวแน่เตรียมตัวอันนี้จะบอกว่าเป็นสูตร bucket ของเขาจริงๆเขาก็จะมีสูตรของเขาแหละแต่ถ้าใครอยากจะลองกินแบบเอ็มอะเราขอทำเองก็ได้ถ้าเราอยากทำคอนเทนต์ลง TikTok TikTok อะไรเงี้ยเราบอกเขาได้เราขอมา mix เองได้ใช่ไหมไม่ต้องให้หนูทำก็ได้เพราะหนูอาจจะยุ่งจริงๆเวลามาเนี่ยควรจะรีบมาเพราะว่าอันเนี้ยไม่ใช่คนน้อยอันเนี้ยเราแอบขอเขาถ่ายมันก็เลยรู้สึกว่าคนมันโล่งแต่จริงๆตรงนี้ก็คนเยอะเหมือนกันแล้วก็มีโรตีสดด้วยจะบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเผาหัวแต่ถ้าเกินหนึ่ง bucket เกินเผาแล้วมันจะกลายเป็นฌาปนกิจแล้วถ้าสามปุ๊บไปเกิดเลยเผาจริงเผาหลอกแล้วก็ไปเกิดเลยแล้วค่อยเข้าไปข้างในต่อเข้าใจไหมฮะต่อไปอันนี้ signature ของเรา อันนี้อย่างเดียวเลย อย่างเดียวเท่านั้นแล้วถ้าเราอยากจะปอกก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เราต้องเทจากข้างบนลงก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้อันนี้ก็มีไหม
ช้างเยค่ะ
นิยมสูตรช้างเยลักษณะมันเป็นไงช้างเยน่ะยกที่ขาสอง
สองขา
สองขาเหรอสองขาระวังล้มเด้อ เคยโดนช้างเยไหม <laughs> อีนี่หลายกาดกูว่าไม่ค่อยมาทำงานช้างเยในสูตรมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปสู่ทางร้านเลย
ของเป็นสูตรลับของทางร้าน
สูตรลับเลยบอกได้ไหมไม่ได้แล้วใครมาสั่งก็คือไม่ได้ด้วยเพราะอีนี่เก็บไว้เป็นความลับเลยดีแล้วเก็บไว้แดกเองซะ <laughs> อันแรกคือเหล้าป๊อกอนุบาล เหล้า bucket ก็คือเป็น feel แบบว่าประถมหน่อยแต่เอมนิยมเนี่ยมหาลัยเลยแล้วก็ช้างเยถ้าสมมติว่าคอแข็งก็กินแต่จะบอกว่ามันได้กึ่มๆเนาะมันเอมว่าในความรู้สึกเวลากินอ่ะกินให้มันดูเป็นแบบเผาหัวนิดๆพอกินให้มันดู joy ๆแล้วค่อยเข้าไปสนุกสนุกข้างในต่อแต่จริงๆตรงนี้เขาก็สนุกได้เพราะเขามีดนตรีสดดนตรีสดมีวันอะไรลูก
มีทุกวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ
ศุกร์กับเสาร์คนจะเยอะช่วงกี่โมง
ช่วงประมาณห้าโมงก็ว่าเต็มแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้เคลียร์ดราม่าหน่อยถ้าช้างเนี่ยเขาจะต้องมารอตั้งแต่หกโมงเย็นห้าโมงเย็นถ้าจะดิ่งตรงมาบาร์นิยมไทยเลยล่ะ
ได้
ต้องมาตั้งแต่กี่โมง
ก็ต้องมาตั้งแต่ตอนร้านเปิดเลยพี่ตอน
มันต้องมาร้านเปิดอยู่แล้วบอกใครจะมาตอนร้านปิด
เพราะว่าโต๊ะมันจะจะเต็มไป
อ๋อมันก็จะเต็มเหมือนกันหมดเขาจะเต็มเขาทุกวันเราก็แค่บอกข้างหน้าว่าเออเรามาบาร์นิยมไทยนะเราก็ดิ่งตรงมาเลยแล้วก็ปิดกี่โมงลูก
เที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืนแต่ก็จะจอยได้จุบจิบจิบจิบนะอ่าเอมนิยมสูตรมีอะไรบ้าง
สูตรมีนิยมไทยหนึ่งขวดค่ะโค้กสไปซ์มะนาวแล้วก็เกลือนิดนึง
แอบไอ้นี่รู้จริงมาถึงสั่งเอมนิยมเลยถ้าสมมติเอมไม่นิยมก็ไม่มีใครนิยมแล้วเละเทะแล้ววันนี้ตั้งใจมารีวิวให้มันดูเป็นฌาปนกิจกูก็เลยกินแค่ไม่กี่แก้วถ้ากูกินต่อกูจะกลายเป็นไม่ใช่แค่เผาหัวแล้วมันจะกลายเป็นเผาจริงแล้วใครอยากจะมาก็ลองมาที่ท่าช้างดูหรือว่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะแล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยขวามือเป็นท่าช้างคาเฟ่แต่เราเดินตรงเข้ามาเป็นบาร์นิยมไทยสั่งเอมนิยมรับรองไม่ตีนก็ตีนได้แค่นี้แหละ
อันนี้ใช่
อันนี้ให้
แต่ว่าอันนี้จะแจกเฉพาะที่มีกิจกรรมนะคะเพราะว่าของจำเราจำ
อันนี้จะแจกเฉพาะกิจกรรมเท่านั้นใครเดินมาชักข้างหน้าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเหมือนกันนะ กิจกรรมอะไรเอาพูดสิเมาแล้วเนี่ยเอา ตาเธอ
วันที่มีกิจกรรม
วันอะไรบ้างไม่มีใครรู้เพราะมันเป็นบาร์ลับสูตรก็สูตรลับกิจกรรมก็กิจกรรมลับเออดีแล้วลับลับล่อล่อพาไปล่อกันในที่ลับลับ <laughs> อ่ะอันนี้มีกระเป๋ามีที่คาดผมด้วยใช่ไหมมีกระเป๋ามีที่คาดผมมีเสื้ออันนี้กระเป๋าเนี่ยจะเป็นสีเขียวจะเขียนว่านิยมไทยอันนี้ก็บาร์นิยมไทยนะถ้าบาร์นิยมบางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าบาร์นิยมก็มีหลายที่เราต้องบอกว่าบาร์นิยมไทยแล้วก็สั่งเอมนิยมแล้วก็จะได้กระเป๋าทุกครั้งที่มีกิจกรรมอ่ะหนูขอบคุณมากใครจะมาหนูก็บอกพี่แล้วหนูจดแต้มเอาไว้ครบร้อยคนเมื่อไหร่พี่จะกลับมาอีกหนึ่งครั้งพี่จะเรียกเขาคนนั้นว่าอีร้อย <laughs> ไม่ใช่เราเล่นอ่ะโอเคลากันแล้วเพราะว่าไม่ได้แล้วลิ้นเริ่มเริ่มพันมันเริ่มพูดเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่รอบหน้าจะมาที่ไหนแล้วมันจะมีสูตรอะไรที่เป็นลับๆของบาร์นิยมไทยอีกหรือเปล่ารอติดตามคุณด้วยจ้ะบ๊ายบายต่อลูกเอาป๊อกมา แดกต่อเลย อันนี้ดีกว่าอันนี้เลยอันนี้เลย กินคนเดียวหมดนี้กูตายนะมึงว่าไหมไม่ตายอ่ะกับกูที่ว่ากูละอัน
นี้อร่อยนะ
อะ
ถังนี้อร่อยนะเมื่อกี้ที่มี
อยู่แล้วก็เอ็มนิยมอยู่แล้ว อาจจะบอกว่าเคล็ดลับเวลามากับผู้ชายให้มากินตอนเริ่มสมมติผู้ชายนัดสองทุ่มมึงมาตั้งแต่หกโมงเลยแล้วมึงมากินให้แก้มแดงฝาดๆก่อนอันนี้เป็นเทคนิคตอนคบกันใหม่ๆนะว่าคืนนี้แบบโดนแน่ๆแบบช้างเยแน่ๆนึกออกปะกินแค่นิดเดียวให้มันรู้สึกว่าเป็นกระใสแต่ถ้าคบกันไปนานๆพามาเปิดแล้วเข้าไปแดกข้างในแล้วก็พาออกมาปิดอันนี้เป็นสูตรเพื่อนกับสูตรผัวที่ได้แล้วแต่ถ้าเพิ่งเจอครั้งแรกอย่าพาเขามาปิดผู้ชายจะรู้ว่าเราแบบเราแดกเหล้าเก่งไปอ่ะมึงเขาจะไม่กล้าเราเข้าใจไหมให้เราเป็นแบบว่ากินสักหนึ่งให้มันแบบเอ้ยนี่มันน้ำอะไรเนี่ยเราทำหน้าแบบนี่มันน้ำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยสูตรก็คือมากินเปิดก่อนเข้าไปแต่ถ้าแข่งเมื่อไหร่ออกมาปิดที่นี่ด้วยอันนี้เคล็ดลับ สักแม่ เคยโดนช้างเยไหมอีกครั้งหนึ่ง เคยกี่ขา <laughs> มึงกูจะบอกว่าสูตรช้างเยเนี่ยกินแค่สองแก้วแต่ถ้าแดกหมดเนี่ยช้างขย่งเยแล้วนะ <laughs>